สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับโป๊นะครับ งานโป๊สีซองแพนี้นะครับว่าช่างจะโป๊ยังไงนะครับ
โอ้ยเป็นนอนนอนนอน ไปแก้มาดคอนะนอน
กับในลักษณะการโป๊ซองแพนี้นะครับ จะเป็นวิดีโอนะครับช้านะครับ
ไปแก้เราต้องปาดต่างหากมันต่างหากก่อน
ให้ทุกคนดูนะครับว่าช่างมีวิธีการโป๊ยังไงนะครับ ก็รับชมครับงานช่างนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ คนที่ ชอบงานเกี่ยวกับช่างทำสีรถยนต์ครับ ครับผมก็รับชมนะครับบรรยากาศในการโป๊หรือลักษณะการโป๊แบบช้าๆนะครับ กับผมช่างแหลมครับ ก็รับชมครับคลิปยาวครับ
ฮะ ก็รู้เลยเนาะ ก็รู้ไปเลยเนาะ แม่น บ่รู้แล้วมันสิเกาะกันได้ไดมึงเนาะ
ฟังไว้นะของใครได้ประสบมาให้คอยโป้ให้อยู่บ่
โอ้ยว่างไงกำลังเฮ็ดวิดีโออยู่
คอยโป้ให้มา ครั้งเดียวก็ท้องเลยนะซีรีส์อะ
แน่นอน
มันซีรีส์เราชีวิตจริงโอ้ยมันโมเมนต์ป่านะ โดนเนาะ
โจเอาซีรีส์มามั่วกับชีวิตจริงแล้วนนตัวมั่วนะตัวมั่ว
ว่าว่าผมตรงขยะไปแล้วเมื่อไหร่ ล้าข้างรถจะเฟ่
เห็นอยู่ในซีรีส์ฟังเนี่ย
หืม อะไร
ซีรีส์จีนนี่
ซีรีส์จีน ไม่น้ำเดียวกว่านี้ทุกคน เห็น
แม่น ถึงว่าจะโป๊เลยนะ แต่ว่าก็กายนะ
งามเนาะอยู่ในกล้องเนาะโบเนาะ
เว้ยชีวิตจริงมันเกิดขนาดนั้นเหรอ
บ่เนาะ
เอานนนนนน โตอย่ามั่ว
ไปค่ารถที่สู้
เห็นว่าโตเว้าเสียพลังงานนะกัน
ผู้เมื่อเลยแหละมันหนาวอ่ะ
กูเจ๊กแล้วนอนหลังคาลูซิงแมงมอกยศหนาวยังไง หลังคาเฮือนกูเป็นลูซิงเนาะ หนาวเถอะ ตื่นเช้ามาบางคืนเฮือนกูเป็นทาง ทางน้ำหมอกฮะ มันไม่มีแผ่นกันความร้อน